About the kid?
Look at it.
รถบัสนักเรียน Aw, look at her. You have a good day from school.
สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มามาค่ะมาอ่าติดตามชีวิตครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอ คือเก่าเนาะค่ะ ตอนเช้าๆจนเย็นเลยค่ะ วันนี้จะพาเฮ็ดหยังทำอะไรไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะตื่นขึ้นมาอ่าแพ็คอาหารเที่ยง และก็จะพาชมภาพบรรยากาศตอนเช้าๆหลังบ้านกวางป่าออกมาหากินแล้วก็ พ่อณลินอ่าจะส่งน้องณลินไปเรียนตอนบ่ายๆไปรับน้องณลินแล้วก็ไปรับอ่า วัคซีนโควิด สิบเก้า นำกันเนาะค่ะเนาะปะไปกันเลยค่ะ ชีวิตตอนเช้าๆยันเย็นเนาะค่ะเนาะไปกันเลยเบิ่ง ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาแอบดูกวางป่า กวาง
Hmm? Who is it?
What?
Who's talking? This is just a story that could really happen, right?
How would that happen?
No, you do too many hamster stories, dear. Uh, do something else.
Why?
Is it a kid?
It's okay.
So what's the kid's name?
I, it doesn't have a name.
Kids, well, it's, you have to have some kind of kid probably lost in the park, right? Huh?
I don't know what to write.
You can pick any character here. It could be you, it could be some other kid.
What can I find me?
You can write a name.
When is
Tomorrow's gonna be very long.
when is Wednesday?
Tomorrow, tomorrow. Let's go.
Bye, sweetheart. Have fun.
That my tutor, like it's just so short day.
Uh, you like school, you like.
No, I just like short day of school.
Bye.
Bye. มารับณลินที่โรงเรียนค่ะเพื่อนๆ ในช่วงโควิดก็จะประมาณนี้ค่ะ ผู้ปกครองมารับเอง ส่วนมาก ส่วนหน่อยก็จะกลับรถโรงเรียนนะคะ มีรถโรงเรียนสีเหลืองๆนะคะ รถบัสเดียว เห็นบ่คะ รถติดของผู้ปกครองมารับเด็ก อนุบาลถึงปสองค่ะ โรงเรียนจุดนี้ บรรยากาศดีแต่ว่าหนาวค่ะ รถบัสนักเรียนสีเหลืองๆอะค่ะ
Stuff like that.
Yeah. Night blue sky. That's apple. <laughs> There. Hi. <laughs> Oh, look at her. You have a good day from school, Abby?
Yes.
You play outside?
Yes.
Who'd you play with today?
Um, I don't know.
Are you losing your memory now?
Yes.
แล้วรับณลินแล้วก็จะไปรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ ไปกันเลย ใบไม้เริ่มผลิสีเขียวชอุ่มตามข้างทางแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม ต่อคิวอ่าค่ะรับ ยา นะคะ ขับรถต่อแถว รอรับ วัคซีนโควิดค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยแถวยาวเหยียดเลย สามคันยาวเหยียดมีอยู่สามคัน แต่แต่
Why is there too much cones?
เขาจัดระเบียบ เขาจัดระเบียบได้ดีมากค่ะ อืมเรามาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เราก็ต้องออกจากรถนะคะเพื่อนๆค่ะเรานั่งในรถ กะต่อคิวประมาณเนี่ยค่ะเป็นแถวเป็นแถวไปประมาณเนี่ย ระเบียบเขาจัดดีมากค่ะ มีทหารมาจัดระเบียบช่วยค่ะ เห็นไหมทหารที่ใส่ชุดสีเขียวๆนั่นคือทหารเข้ามาช่วย จัดระเบียบให้คนที่มารับวัคซีนค่ะ ภาพบรรยากาศค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากไปฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า มาถึงบ้านก็ แม่บ้านก็ได้ออกมา เดินนะ ฉีดสเปรย์ กันนะบ่ให้กวางป่ามากินพวกดอกไม้ กินดอกไม้กินผักประมาณนี้ค่ะเพราะว่าดอกไม้กำลังผลิดอกสวยงามเลยทีเดียว นะคะ หน้าบันได สีเหลืองสวยเลย เหลืองอ่อน แม่บ้านก็ ต้องฉีดสเปรย์กัน นะ ถ้าไม่ฉีดสเปรย์กันกวางป่า บ่ทันค่ะป่านนั้นยังมาเด็ดกินยอดอ่าพวก ดอกอ่าห้าตรงห้าสตาร์ของแม่บ้านเลยค่ะ กวางป่ามากหลายอ่าต้นไม้ กำลัง ผลิมามาเดี๋ยวจะพาเดินดูต้นแอปเปิล หน้าบ้าน เห็นบ่คะทุกอย่างเริ่มเขียวสวยงามเลยทีเดียวเนี่ย แอปเปิลกำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆเนี่ย สวยงามเลยทีเดียวแอปเปิล แรกๆกำลังออกดอกตูมคือกัน เนี่ยค่ะ ดอกเพิ่น กำลัง แต่ว่าแถวบ้านแม่ย่าดอกไม้เริ่มบานเริ่มเขียวหมดแล้วแต่อยู่แถวบ้านของแม่บ้านอินยูเอก็ประมาณนี้ค่ะกำลังผลิ ยังทันได้เต็มที่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเขียวเต็ม เขียวชอุ่มเต็มป่าเลยแหละค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็ ขอตัว ฉีดสเปรย์ต่อเนาะค่ะเนาะเนี่ยสเปรย์แม่บ้านฉีด แม่บ้านก็จะปั๊มขึ้นมาประมาณ ปั๊มแล้วก็ฉีดลงไปประมาณนี้ค่ะ เนี่ย โอ้ยเหม็น บางต้นก็ได้เขียวแล้วเห็นไหมคะใบเริ่มผลิขึ้นมาเขียวแล้วนิดริมรั้วค่ะ นะ เห็นบ่คะเนี่ยแม่บ้านออกมาฉีดบ่ทันต้นฮาสตาของแม่บ้านก็โดนกวางป่า โดนกวางป่าเอาไปกินหมดแล้วยอดมัน ก็ต้องมาฉีดไว้ประมาณนี้ค่ะถ้าเราบ่ฉีดบ่ได้กินบ่ได้เบิ่งดอกผักสวนครัวค่ะ นั่นเลยค่ะ แต่ว่าต้นโอ๊กยังทันได้มีใบค่ะยังทันได้แตกยอดแต่ว่าต้นไม้อื่นๆต้นไม้ประดับที่แม่บ้านปลูกไว้ ก็เริ่มเขียวเนี่ยอย่างเช่นต้นเนี่ยค่ะก็เริ่มเขียวมานิดๆแล้ว แล้วก็แลกๆนี่ค่ะก็ขึ้นใบมาแล้วดอกกำลังจะบาน นะคะม่วงๆนะคะ บรรยากาศตอน หกโมงเย็นหกโมงแลง ทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนเช้าๆก็แต่งตัวให้ณลินไปโรงเรียน หลังจากเลิกเรียนบ่ายสามโมงครึ่งแม่บ้านก็ออกไปรับน้องณลินแล้วก็ เลยไป รับวัคซีน สิบเก้า เข็มแรก กลับมาถึงบ้านก่อนนี่แหละค่ะมาจัดแจง ฉีดสเปรย์กันกวางป่าบ่ให้กวางป่ามากินดอกไม้ หน้าบ้านกำลังแทงยอดขึ้นมาค่ะกำลังผลิกำลังแทงยอดขึ้นมา เนี่ยค่ะประมาณเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีแต่ว่าหนาวนิดๆค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน บายบายขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา support เป็นกำลังใจ กดติดตามให้แม่บ้าน in ยู เอส เอ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อ่าถ้าอากาศดีๆเดี๋ยวแม่บ้านจะพาออกไปเดินดูต้นกระเทียมป่า เตือเพิ่นแทงยอดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะป้าป้าแค่นี้ล่ะค่ะเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบาย